สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการนะฮะดูหรือเช็คเวอร์ชันของเจ้า Windows สิบ นะครับ วิธีการนั้นไม่ยากมาดูกันเลยครับผม อย่างแรกนะครับมันมี สอง วิธีนะฮะผมจะสอนวิธีแรกก่อนก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยไปในส่วนของปุ่ม Start มุมซ้ายล่างตรงนี้ครับผมจิ้มลงไปนะฮะจากนั้นนะครับให้ไปในส่วนของฟันเฟืองตรงนี้นะครับจิ้มลงไปหนึ่งที และมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่เมนู System ตรงนี้ครับ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงอ่าถ้าเกิดใครเป็นภาษาอื่นก็ดูตามรูปไอคอนนะฮะ และในแถบทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาทางด้านล่างสุดเลยครับผม ให้ไปในส่วนของเมนู About ตรงนี้นะครับ หรือที่เป็นรูปไอคอนกลมๆ และมีตัว i อยู่ตรงกลางนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงมานิดนึงครับผม ในส่วนของ Windows Specification ตรงนี้นะครับ หรือที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงตรงนี้นะฮะ ในส่วนแรกก็คือเจ้ารุ่นของ Windows นะครับ ในที่นี้เป็น Windows สิบ Pro นะฮะ แล้วก็เวอร์ชันปี สองพันสี่ นะครับ อ่ะ มันก็จะบอกด้วยนะครับว่าเราติดตั้งไว้เมื่อวันที่เท่าไหร่เดือนไหนปีไหนนะฮะ แล้วก็มีรหัสรุ่นย่อยนะครับ คือตัวนี้ครับ หนึ่งเก้าศูนย์สี่หนึ่งจุดแปดหกเจ็ด นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการดูวิธีแรกนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครเปิดตามวิธีแรกและไม่เจอไม่มีนะฮะ ให้มาทำวิธีที่สองนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆไปกดตรงที่แว่นขยายนะครับ กดขึ้นมาหนึ่งทีครับผม จากนั้นนะครับให้พิมพ์ไปว่า run ครับ ที่แปลว่าวิ่งนะครับ แบบนี้ กดลงไปเลยครับผม ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆพิมพ์ไปว่า winver นะครับ W I N V E R แบบนี้นะครับ แบบที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง จากนั้นกดที่ปุ่มโอเคครับผม มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกว่า Windows ของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชันอะไรตรงนี้นะครับ อ่า คล้ายๆแบบเมื่อกี้เลย ส่วนรุ่นไหนนะครับ ก็ให้ดูตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเป็น Windows สิบ Pro ตรงนี้นะครับ โอเค เมื่อเพื่อนๆดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดโอเคปิดไปได้เลยครับผม นี่ก็เป็นวิธีการทั้งหมดนะครับ ลองนำไปทำกันดูนะฮะ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปครับ และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ